สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปเต้นะครับ วันนี้มีเทคนิคที่เกี่ยวกับ การแก้ไขการตีคร่อม หรือการตี outside in หรือตี cross line มาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายตรงนี้ก่อนว่าคำว่าคร่อมคืออะไร โอเค ขออนุญาตหันหน้าเข้าไป ด้านนี้นะฮะ แล้วดูโปเต้ขึ้นไม้นะครับ ขึ้นไม้ขึ้น backswing ขึ้นมาปุ๊บ คือขึ้นมา on plane แบบนี้นะครับ ถ้าถูกวิธีนะครับ ตอนที่เราเริ่มต้นสู่ downswing ดึงเข่าหมุนสะโพกมาครึ่งทาง นะครับ จะเห็นว่าแนวก้านไม้กอล์ฟของโปเต้เนี่ยครับอยู่แนวเดียวกับเท้า ขออนุญาตขยับหน่อย เพื่อจะได้เห็นให้มันชัดเจนขึ้นขึ้นปุ๊บ ลงมาอยู่แนวเดียวกับเท้าหรือเข้ามาจากด้านในได้นิดหน่อย นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลงมาตามลายที่ถูกต้อง แต่ถ้าตี cross line หมายถึงเข้าไปใกล้ๆขึ้นปึ๊บขึ้นมาแล้วตอนลงมาเป็นภาพนี้เลยครับ เป็นภาพนี้เลย เป็นภาพนี้ นะครับ นี่คือการตี cross line เหวี่ยงออกนอกเข้ามาสู่ด้านในไอเห็นภาพนี้นอกเข้ามาสู่ด้านใน จริงๆแล้ววิธีการแก้ไขเรื่องตี outside in หรือตีคร่อมเนี่ยมีหลากหลายวิธีด้วยกัน แต่วันนี้จะมาแชร์วิธีที่ผมทำแล้วผมรู้สึก ผมใช้คำว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน work สำหรับเรามาฝากกัน นะครับ อุปกรณ์ไม่มีอะไรครับ มีกำแพงเหมือนเดิมนะครับ วันไหนที่ถ่ายข้างกำแพง กำแพงจะมีประโยชน์ทันทีนะครับอ่ะ วิธีซ้อมของผมคืออะไร อย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นก็คือ พอเราขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไม้ออกทางนี้ใช่ไหมมือมันออกทางนี้ ไม้ออกทางนี้ มันก็เลยตีคร่อมเข้ามาด้านใน ผมไปยืนอยู่ข้างกำแพงนะครับ วิธีซ้อมของผมคือ set up ขึ้นหมุนขึ้นไปปุ๊บ เอามือติดกำแพงเนี่ยไว้ครับนะครับ วิธีการซ้อมของผมก็คือ สิ่งที่ผมซ้อมก็คือ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยดึงเข่าหมุนสะโพกครึ่งทาง มือเนี่ยมันติดอยู่กำแพงอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ ผมหมุนตัว นะครับเริ่มต้นของการ downswing แล้วหมุนตัวลงมาแล้วมือผมหลุดจากกำแพง นะครับ มันจะทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมตี outside in แล้วอ่ะดูด้านนี้นะฮะขึ้นมาปุ๊บ ผมจะ drop มือลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ ดึงแขนลงมา ดึงเข่า ดึงแขนลงมาตรงๆนะครับ ดึงลงมาตรงๆเลย ความรู้สึกผมเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมก็ค่อยหมุนเข้า แต่ถ้าผมมือติดอยู่กำแพงแบบนี้นะฮะ แล้วตอนที่ first down ผม ออกมาเงี้ย มันจะรู้สึกทันทีเลยว่าคร่อม ฉะนั้น ความรู้สึกผมที่ผมได้กับกำแพงตรงนี้คือผมจับตรงนี้ฮะ เวลาผมลงมาผมจะรู้สึกว่า ผม ดึงเข่าหมุนสะโพก มือผมจะ drop มาตรงนี้ก่อน drop แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าฮะ Drop แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า เพราะเมื่อไหร่ที่เริ่มหมุนตัวแล้วออกมาทางนี้ คือคร่อมแน่ นะครับลองเอาเทคนิคง่ายๆอย่างนี้ไปซ้อมดูหันข้าง เข้ากำแพง ปุ๊บ drop แล้วหมุนเข้าสู่ impact drop แล้วหมุนเข้าสู่ impact ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ drop แล้วหมุนเข้าสู่ impact นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งวิธีที่ผมทำแล้วผมใช้คำว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย ความรู้สึกนี้มันดีจังเลย ความรู้สึกนี้มันทำให้เรารู้ว่าการที่แขนมันจะ drop ลงมาด้านล่างตรงเนี้ยโดยที่ไม่ขว้างออกไปด้านหน้า มันรู้สึกอย่างไร ลองเอาเทคนิคง่ายๆแบบนี้ไปซ้อมที่บ้านไปหาความรู้สึกของตัวเองดูว่า เป็นความรู้สึกเดียวกับที่โปเต้รู้สึกไหมนะครับแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะครับโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ